กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาอัปเดตในส่วนของข่าวที่ทางชาวเน็ตได้พูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะเว้าถึงเรื่องหยังเดี๋ยวเว้าสู่ฟังพี่น้อง ในส่วนของที่ทางชาวเน็ตได้พูดถึงนั้น ลั่นถึงความปลอดภัยของทางน้องนาริตะนั่นเองพี่น้อง ในส่วนของที่ทางเพจหรือในส่วนของทางช่องข่าวใน TikTok บางช่องเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้พูดถึงว่าในส่วนของที่ทางแพรวพราวแล้วก็พระเอกซันใช้รถที่สำหรับนั่งสองคน แล้วพาลูกไปส่งที่โรงเรียน นั่นล่ะพี่น้องบอกว่าให้ลูกนั่งกลางเอารถที่มีสองที่นั่งของผัวใหม่ไปส่งว่าซั่นว่า ทางชาวเน็ตถึงกับลั่นคำนี้ถ้ามึงตุยกันสองคนผัวเมียบ่มีไผให้นำดอกว่าซั่นว่า แต่ควรเป็นห่วงลูกตัวเองก่อนไหมว่าซั่นว่า ห่วงแน่ความปลอดภัยควรมีว่าซั่นว่า ถ้าแม่แบบนี้เป็นแบบนี้ตะเลียตนลูกเลยล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พูดถึงว่าในส่วนของทางคุณแพรวพราวนั้นสร้างภาพว่าเป็นแม่ที่ดี แล้วเอาผัวใหม่ไปส่งลูกด้วยว่าซั่นว่า แล้วก็บ่ห่วงความปลอดภัยของลูก เอารถที่เป็นสองที่นั่งไปส่งลูกให้ลูกนั่งนั่งกลางนั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นเว้าเป็นประเด็นในส่วนของเรื่องนี้มีดราม่ากันเกิดขึ้นทันทีพี่น้องว่าทำไมไม่เอารถตู้หรือรถที่ใช้รับส่งลูกไปส่งลูก คาร์ซีทก็บ่มีติดรถว่าซั่นว่า คือสิว่าเพิ่นเท่คักว่าซั่นว่า คือบ่ห่วงความปลอดภัยของลูกก่อนแน่ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคอมเมนต์เลยแหละพี่น้องบอกว่าคิดว่าออกรถมาเพื่อลูกละว่าว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าหนักคักแล้วว่าซั่นว่า หลักฐานให้มันโชว์อีกหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้ทางพ่อเขาเก็บหลักฐานเลยว่าซั่นว่า บางท่านว่าบ่เคยเห็นให้ลูกนั่งคาร์ซีทเลยเลียตนน้องๆเด้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่านี่ล่ะเขาว่าให้มีแม่เมื่อพร้อมอีหลีว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นเอาหลายเติบอยู่เด้ว่าซั่นว่าผัวขับรถเล่นแต่โทรศัพท์ ส่วนเมียก็นั่งแต่งหน้าไลฟ์สด ความปลอดภัยลูกอยู่ไสน้อว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางชาวเน็ตถึงขั้นเดือดเลยทีเดียวพี่น้องบอกว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องเนาะพี่น้องเนาะแล้วกะว่าในส่วนของที่ทางคนเป็นแม่ยามใดสิคิดได้รวยแต่เลี้ยงลูกแบบใดความปลอดภัยบ่มีเลยว่าซั่นว่า สูคันสูเลี้ยงลูกบ่เป็นก็เอาให้พ่อเขาเลี้ยงเอาเด้อว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี บอสบิ๊กถึงขนาดเดือดเลยทีเดียวพี่น้องบอกว่าถ้าบ่เลี้ยงให้มันดี หรือว่าเลี้ยงบ่เป็นก็เอาไปให้พ่อของลูกเขาเลี้ยงซะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ในเดือนหนึ่งนะนอนนำลูกจักเทื่อว่าซั่นว่า จนลูกต้องไปรักคนอื่นแทนแล้วว่าซั่นว่า ว่าในส่วนของทางคุณแพรวพราวเนี่ย เคยนอนนำลูกจักคืนบ่ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางชาวเน็ตถึงกับลั่นคำนี้เลยทีเดียวบอกว่าตกลงใครคือบุคคลอันตรายสำหรับลูกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นประเด็นดราม่าเว้าถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าถ้าสองคนเป็นหยังไปเออบ่มีผู้ใดให้นำสู่ดอกแต่ว่าทาง เอฟ ซี หรือว่าคนหลายๆคนที่เขาเตือนนี่ เขาเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องๆมากกว่า เขาบ่ได้เป็นห่วงสองคนสู่ดอกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นประเด็นดราม่าเรื่องนี้ถกกันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า